ดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ข่อยว่าแล้วข่อยบอกว่าเตรียมอันอัน เศร้า ดารารับเชิญข่อยว่า เฮ้ย
ของการต่อสู้ หมอลำวงการอีสาน
ปาดสุดแหม่
หมอลำ
ปาดสุดแหม่
ครอบครัวของผม
สีเขียวแหม่ มีมสวยมากเลยอ่ะ สีแหม่ชอบมาก
กระแสลม กำลังไปในทิศทางที่ดี
<laughs>
บ่คิดว่า ความสุข
เออ
สิอยู่นำเราเป็นไปได้
เออ
อยู่ในเวลาต่ำอืม กี่โมง
โอ้ยมื้อนี้มีเอ่อ ศิลปินรับเชิญมาเด้ค่ะมื้อนี้
ลูกบ่
<laughs> ศิลปินรับเชิญมา อย่าเป็นหาเศร้าบ่พอ
คือเฮ็ดบาปผม
<laughs> อุ้ยหางเคียงแหมโอ้ติสมัยเก่าโพดเนาะโอแดนเซอร์หางเคียงบ่นะ <laughs> อ้ายมาเก่าจังเลย
ยังเป็นโปรแตก
ฮะ <laughs> หางเคียงมานะเว้ยจะเป็นเก่าข่อยกระไร <laughs> โอ๊ย
พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า
<laughs> ไปแล้ว
สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิรู้บ่ ว่าลูกคนนี้
<laughs>
คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ
ศิลปินรับเชิญ เออ โดนๆมาเที่ย
พ่อรู้บ่ว่า
เศร้าก็สิเสียไปนิดนึง <laughs> สตันอยู่สองปี
พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า
<laughs>
พ่อคงเห็นความสำเร็จของลูกบักสุ ลูกชายคนนี้
อีกอย่างน้อยก็ชินดอกซาง
พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
<laughs> เออ
สังเกตลุงงัดหนักสัว
โอ้ย
ผู้ยอมแพ้เอาคอยเลย
คุณแม่คุณเจ้าของคุณแม่ คุณ <laughs>
เรื่อยๆ เจ็บ
อิหยัง
บอกมันมันเจ็บดังเลย
มึงจะไปบีบดังเขาเด้อ <laughs> เขาสิเฮ็ดใหม่
ไม่นั่น ไม่นั่นไปจับมาเรื่อยวันนี้ ห้องตายไปหมด
<laughs> มันสิอันนี้มันสิได้เฮ็ดใหม่เด้อเขาไปเฮ็ดดังมาของหามึง เอาซะละมันไปซะละ โอ้บุญ
ศิลปินรับเชิญ
<laughs> อย่าห้องอย่าห้องเราสิลืมซีน เราบ่ได้มาโดนเราสิลืมซีนมึงอย่าห้อง
จะเพ่งอย่าของยังลืมเนาะ
หามึง ข้อยก็ปวนเปลี่ยนวนเวียนอยู่เนี่ย มื้อนี้ข่อยแล้วเร็วข่อยบ่มีเวียก
เอา แค่ชูมือก็ลุกไปไหนไปไหนมาไหนเลยก็ลุกไป ฮะ แม่งปวดเอวอ่ะ โอเคเหรอพี่เอาไปไปก่อน
มาแล้วอุ๋งอิง เอาบ่แม่น อันนี้อุกอัง เห็นเห็นแวบๆเห็นแวบๆแล้ว
สีแดงแรงนิด
อย่างน้ำคนเล่าฮะ โอ้แต่แต่แต่ลูกหลายอยู่หลาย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 แต่ว่ามันห่อนเอา ห่อนอะไร
ว่าไม่นุชอยู่พุ่นล่ะ
พุ่นแม่กับน้องอยู่พุ่น
มีแต่ YouTube
เอออยู่นี่ไม่แต่อยู่ตัวตาอุ้ยอุ้ยลูกข่อยรับแล้วตัวนั้น อุ้ยตาสร้างหลายพี่น้อง
หน้าเต็มผู้รู้อยู่
อีหลี
หลับปุ๋ยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบดี
ยามใดพอ ดีเอ็นเอพอสิเดียว ยามใด สายเลือดนักสู้ ก็ยัง
เอาเอา มันทิ้งลูกเงียบเงียบ
จังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอน มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บออยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง ความแค้นถูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา
ใช่ล่ะ
เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครูมาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ
เย้
ขึ้นหอดบ่เห็น
เย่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  เรียงหน้ากันแล้วก็เป็นเย่ตัว
ขึ้นหอดทุกลมหายใจ
คนหลาย
ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเด้อ
รถแม่ตาสั่งตาสั่ง แม่จะเอา ตากอะไร
ลูกชายคนนี้เหตุใดละพ่อครับ
ไปแพ้ไปแพ้เงินเขาถามว่าบอดมาบ่
สิบปีมานี่สากเขาถามหาบอด
เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคนครับ ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จแล้วครับ พอบ่ได้อยู่น้ำเช่นผมวงครับ
เหนียวทั้งเหนียวทั้งห่อน
คิดออดพอผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรแพงครับ
แม่นเอาบ่มีลมเลยพ่อหน่อย
เอ้าบ่มีลม
อืม
บ่คิดว่าวงสิมาฮอด
อ่ะเห็นบ่
มื้อนี้ครับ
เหนียวเหรอ
ที่ขาดบ่ได้ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนๆที่เคียงข้าง
แองแต่เป็นคนเฮียอะไร
สาวน้อยแพงไว้
บ่เจ้าของเองแต่เป็นคนเฮียหลายซั่นดอก
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆเจ้าภาพครับ
แม่ละคือขาว
ลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ
คนละสีเนาะกระจ้างหน้าขาวๆอยู่
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
เติมแป้งบ่เนี่ย
ดี เอ็น เอ จากพ่อ
บ่มีดอกบ่มีหยัง
ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่
ดำ เอา
เสียงเสียงเสียง สบายดีครับพี่น้องครับอำเภอเชียงขวัญครับโดนโดนพ่อกันพี่น้องร้อยเอ็ดครับสบายดีครับพี่น้อง
น้ำไหล ให้มันคลองอันนั้นลงหันจ้า
พ่อกันแต่ทางโซเชียลเนาะโดนโดนเล่นตัวได้มาวงครับมือนี้ก็ถือว่าได้มาพอดี
เออเออ
นะครับไปไทยทำไปเฮ็ดหนังอยู่พี่น้องครับ
สาวเขมรหรือสาวอินเดีย
เออฝากน้ำครับหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำเฮาหมอลำเป็นผู้สร้างหนังอีสานว่าลายแม่เฮาสาวน้อยเพชรแพงกำลังถ่ายทำหนังเรื่องหยังครับ แม่ก็เรื่องนี้เรื่องยังก่อน
เห็นเขา
หนังออกโลกพี่น้องหนังเขาโลกพี่น้องสิเมืองบ่ รอบนี้ละผู้เฒ่าบ่ได้เบิ่งหนังหลายปีสิบปียี่สิบปี
ผู้ใดสิมาเต็มใจเว้งสาอยู่หันแม่เอ้ย
คนอีสานต้องไปซอยกันครับ ว่าอะไรไงครับหนังดีเลยพี่น้องครับ
เอ้ยว่าเจ้าป่าเจ้าหมอก
เรื่องไทยอ้อ
เจ้าหยุ่งเจ้าใหญ่
นะครับบ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกับยะกดยะไก่ไทยอ้อ
เบิ่งพี่น้อง คนเยอะมาก วันนี้ที่เชียงขวัญนะคะ
สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ ทั่วประเทศพี่น้องครับในโรงหนังร้อยเอ็ดได้พี่น้องเด้อ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะต่อคลิปนี้ล่ะ
ในโรงหนังร้อยเอ็ดเมเจอร์เอสเอฟ